ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูตึ๋งนะครับ ครูตึ๋งพาตะลุยนะครับ จะมาขอสัมภาษณ์นะครับ เกี่ยวกับประวัตินะครับ ความเป็นมาของเผ่าญ้อนะครับตำบลดงเย็นนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ อันเล่าสู่ฟังนะครับ
เผ่าญ้อบ้านดงเย็นเนี่ยบ่
ครับ
เผ่าญ้อบ้านดงเย็นอพยพมาจากพุ่นบ้านขอนขว้างครับ
ครับ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านใหญ่บ้านหนึ่งแต่ว่าถือหางมานะอยู่ทางทิศตะวันออกของบ้านนาอุดม
ครับ
จะตั้งในพศใดนี่พ่อก็จำบ่ได้
ครับ
แต่ว่ามาตั้งหมู่บ้านอยู่ในเมื่อปีพศ 2371
ครับผม
บ้านนี่ก็มันเป็นบ้านฮ้างอยู่นะฮะแตกไปคนละทิศละแดน
ครับ
เรามาอยู่บ้านดงเย็นนี่ก็หลายปีเติบอยู่เด้
ครับ
แต่ก็หมูมีผู้ใดสิเฮ็ดศูนย์เฮ็ดเผ่าเฮ็ดหยังขึ้นมาหรอก
ครับ
ก็เลยลูกชายผม
ครับ
ก็เลยเก็บข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาประติดประต่อกัน มาตั้งศูนย์อยู่นะนี่
ครับ ขอโทษครับ อันคุณพ่อที่ผู้ที่ให้ข้อมูลนะครับชื่อหยังครับ
ชื่อบุญมีดีดวงพันธ์
ครับ คุณพ่อบุญมีดีดวงพันธ์นะครับ อายุจักปีแล้วครับตอนนี้
อายุ69 ปี
69 ปี ครับผมเล่าต่อครับ พอดีคุณพ่อบุญมีดีดวงพันธ์นะครับ เป็นผู้ให้ข้อมูลนะครับ ประวัตินะครับ เกี่ยวกับบ้านดงเย็นนะครับ เผ่าญ้อนะครับเอาเล่าต่อครับเชิญครับ
มานี่ก็มาอะไรก็เลยมาตั้งอยู่นี่ศูนย์นะก็ได้
ครับ
คันบ่ตั้งไว้กะหมู่ผู้อื่นผู้ไทยเขาก็ยังมีนะนะ
อ๋อครับ
ญ้อกับผู้ไทยนี่ก็เลยตั้งขึ้นมาทำไม
ครับ
เพื่อว่าให้ลูกหลานได้สืบอันวัฒนธรรมว่าหูว่าเผ่าญ้อนี่มีความเป็นมาแนวใดนั่นนะ
ครับ
ถ้าบ่เฮ็ดไว้นี่ก็จับต้นชนปลายบ่ทื่อ
ครับผม
ก็เลยเฮ็ดขึ้นมา
เพื่ออนุรักษ์เนาะอนุรักษ์
เพื่ออนุรักษ์
ครับ ประวัติความเป็นมาของเผ่าญ้อเฮานะครับเนาะครับ เริ่มตั้งพศใดเนาะครับ
พศ 2371 อัน
อันเผ่าของเฮานี่ไหมครับ
เผ่าของเฮานี่เริ่มตั้งมันไว้2-3 ปีแล้วเด้
อ๋อครับเพิ่งก่อสร้างเนาะครับเนาะแต่
อันนี้นั้น
ท่านฮอด10เนาะครับเนาะ
โอ้บ่ทันได้ฮอด
ครับผม
เพราะว่าหลังเก่ามันสำรุดทรุดโทรมไปละ
ครับ
ก็เลยมาเฮ็ดหลังใหม่
ครับ เอกลักษณ์ครับ เอกลักษณ์เกี่ยวกับเผ่าญ้อของเฮามีอย่างที่โดดเด่นครับ
เอกลักษณ์ที่เผ่าญ้อนะบ่
ครับ
ไว้โดดเด่นที่สุดก็นี่แหละการทำมาหากินนี่แหละเฮ็ดไร่ไถนานี่แหละเผ่าญ้อก็ได้
ครับ ครับ
มานี่ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดขึ้นมากันหลายอย่างอยู่เด้
ครับ
ที่เป็น
ในสูตรนี่สิคิดว่าสิมีอย่างแน่ครับแต่นี่อันที่มีแล้วมีอย่างแน่ครับที่มีแล้ว
ที่มีแล้วนะก็มี อยู่ในนี้มีเรือ
ครับเรือเนาะ ครับ
มานี่ก็ที่ อี อิวลาผ้าพื้นมันละอัน
ครับพวก
คาไถนาเขาธรรมดานี่แหละ
อ๋อครับพวก ของไซส์ของคนโบราณตะกี้เนาะครับเนาะอนุรักษ์ไว้
ของคนโบราณตะกี้นะ
ครับ ภาษาญ้อของคือเฮาเว้านี่นอกจากดงเย็นแล้วอยู่ไสอีกนะครับมี
มันโคคำเรียนก็มี
ครับเขตตำบลเฮาเนาะ
บ้านอันไซละแรง
ครับ
บ้านขอนแก่นบ้านกุดขอการบ้านหินซิ่ว
อ๋อครับเลยออกไปฮอดปัวฮอดเขต
อำเภอเลอ
อำเภอเลิงจังหวัดยโสธรนะมันต่อกันเนาะครับเนาะมันต่อไปแบบนั้น
ครับ
ครับ เรื่อง ประเพณีนะครับเกี่ยวกับความเชื่อความอย่างนี้ตอนนี้ยังเหลืออย่างแน่
ยังเหลือกับเสียงคล้องผีไทยเนี่ยเขาเนี่ยแหละ
อ๋อครับเสียงฆ้องผีไทย ครับ อัน
ประเพณีของไทย
ครับผมผีผู้ตอผู้ตามีบ่ครับเดี๋ยวนี้
คือผู้ต้องผู้ตามก็มี
ยังมีอยู่นะครับยังนับถืออยู่เนาะ
ยัง เลี้ยงยังนับถืออยู่
ครับ ผีไทยเนี่ยคืออันเดียวกับอันเดียวกันกับผีหมอบ่ครับ
อันเดียวกัน
อ๋อผีไทยครับ
คือกันก็ของผู้ไทยอยู่นะ
ผู้ไทยเขาเอิ้นผีหมอนะผีหมอเหยาอันเดียวกันเนาะครับเนาะ
อันเดียวกัน
เสียงฆ้อง เสียงฆ้องนั่นคือเสียงแบบใดครับ
เสียงฆ้องนั่นก็
เสียงเกี่ยวกับอัน
อันนี้ละเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ละ
เรื่องอย่างแน่ครับเรื่องอย่าง อ๋อ
บ่อยู่ดีมีแหงบ่อนเข็ดบ่อนขวงอะไรซั่นแหละ
อ๋อครับครับเกี่ยวกับคล้ายๆว่าถ้าไม่สบายเนาะ ก็มีหมอเสียงฆ้องว่าสีดีหรือสีเศร้า
พี่อยู่ในสายเหตุนะ
อ๋อผีให้ผีหน้าผีอันนี้เฮ็ดบ่ติครับผม
ก็คล้ายๆกันแล้วก็พี่ไทย
ครับ ครับ อัน
แต่ว่าอันนี้เอาห้อง
ครับเสียงของเสียงไข่มีบ่ครับหมอเสียงไข่มีบ่
เสียงไข่นี่ ตะก้อนนั้นพอเห็นอยู่เดียวนี่เบิดไป
อ๋อครับหมอเสียงไข่บ่มีแล้วแต่ว่าเหลือแต่เสียงฆ้องเนาะ ครับ
เสียงข้อง
ครับ
เดี๋ยวนี้เสียงไข่นั้น ทับไข่ซะบ่ต้องกล้วยแล้วปีนไปปีนมา
อ๋อ
เบิดไปแล้ว
อ๋อครับครับครับ
ตะกี้ก็เฮ็ดอยู่
ครับ อัน สิเว้าอย่างอีกครับอันเกี่ยวกับ ศูนย์ศิลปะเฮาวัฒนธรรมของเผ่าญ้อ ตอนนี้มีโครงการที่สร้างนะคืออย่างครับพระธาตุนะครับที่เว้าที่กำลังที่เห็น
อันที่สร้างขึ้นมานี่ว่า
ครับคือธาตุ
มันเป็นศาลหลักเมือง
อ๋อศาลหลักเมืองสร้างไว้
เราหลัก
เสาหลักมิ่งมงคล
เสาหลักมิ่งมงคลต่อไปถ้ามันเป็นเมืองก็เอิ้นเสาหลักเมือง
ครับเมืองเสาหลักเมืองดงเย็นเนาะ ครับผม
อนาคตการข้างหน้าตั้งเป็นฐานไว้นะเป็นเสาหลักมิ่งมงคล
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับสาระดีๆเกี่ยวกับ
นิดๆน้อยๆเนาะ
ครับครับอัน